สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok PC นะครับหรือ ROGGT Gravity นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าระหว่างบัตร tier 2แมงแดงที่ผมใช้อยู่กับกาต้าธานาทอสอันใหม่นะครับบวก91แมงแดงเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างแล้วมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันตรงท้ายคลิปนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่ต้องซ่อม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับกาต้าที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองที่หุ่นให้ดูเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะลองของแบบนี้มันต้องลองที่ที่เราแบบว่าไปฟาร์มจริงๆแล้วก็ที่ที่มันตึงมือจริงๆเราถึงจะรู้ว่ากาต้า2อันนี้มันแตกต่างกันขนาดไหน เราไม่ต้องพูดถึงว่ากด EDP แล้วใช้ผมจะบอกให้ครับว่าถ้ากด EDP แล้วใช้เนี่ยคุณเอาแค่กาต้าแจกใส่แมงแดงมันก็ไหวครับผมดังนั้นการกด EDP แล้วใช้เนี่ยมันเอามาใช้งานจริงไม่ได้เพราะมันเอาไว้ทำ quest เอาไว้ฟาร์มไม่ไหวหรอกครับนะครับมันเอาไว้ให้สุลต่านเล่นกันนะครับผมโอเคนะครับอันนี้นะครับ1แมงแดงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นกาต้าฮานานะครับ status ก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงแต่ผมก่อนอื่นเลยผมขอบอกข้อเสียไว้ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อคุณถอดจากบัตร tier ออกคุณจำเอาไว้ว่าคุณอย่าลืมคุณจะค่าฮิตคุณจะหายไปนะครับเพราะปกติแล้วเวลาเราใช้บัตร tier เนี่ย บัตร tier หรือคิชชาก็แล้วแต่มันจะมี off FS นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดจากเสื้อให้ดูแล้วกัน นี่คุณเห็นป่ะ off FS จากอุปกรณ์ที่เราใส่อยู่เนี่ยมันจะทำให้เราเพิ่มฮิตและหลายคนอ่ะไม่เข้าใจมากทำไมผมถึงฮิตเยอะจังนะครับเพราะ off fighting ตรงนี้แหละครับมันทำให้ฮิตเราเยอะนะครับเมื่อเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยฮิตมันจะหายไปประมาณ10สำหรับใครที่ใช้กาต้านะครับมันจะได้ฮิตมากกว่านี้นะครับมันจะได้ประมาณ5ขั้นต่ำนะครับมันจะได้ off ละ5เป็น10เท่ากับว่าคุณถอดออกเนี่ยฮิตคุณจะหายไป10ดังนั้นสิ่งที่คุณคาดคะเนหรือคาดเดาไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมรู้ว่าผมอัพ50กับ50 dex ตอนนี้กับฮิตผมเนี่ยมันเพียงพอแล้วที่จะไปที่นี่เมื่อผมเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแปลงทันทีเพราะมันหายไป10มันไม่เหมือนเดิมนะครับดังนั้นคุณต้องระวังจุดนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับฮิตหายนะครับผมและมันจะเหลือ1แมงแดงเท่านั้นและที่ผมเทดูในที่นี้มีหลายคนถามผมเยอะมากว่า costume ผมใส่อะไรซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าส่วนบนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยผมจะใส่ Attack เพราะว่าถ้ามันใส่ ATK เนี่ย 1% เนี่ยถ้าเราใส่3ส่วนบนอ่ะมันจะได้ ATK ทั้งหมด 5% นะครับผมเห็นไหมเมื่อเขาบอกอยู่ว่าเมื่อเราใส่ส่วนตรงหูกับปากนะครับมันจะได้ ATK เพิ่มอีก 2% เท่ากับว่า1 2 3 แล้วบวกอีก2เป็น 5% นะครับผมตามนี้นะครับผม โอเคก็จบไปนะครับและที่ผม test ในวันนี้ปีกผมใส่เป็นดูดเลือดนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า ก็อาจจะ มีผลนิดนึงแต่คำว่ามีผลนิดนึงก็อาจจะทำให้คุณตายได้นะครับผมและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อคุณเปลี่ยนมาเป็นธนาทอสแล้วนะครับ คุณต้องใช้ Bloodseeker ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นดูดไม่ทันจริงๆนะครับผม live stream ให้ดูเลยนะครับผมลองให้ดูหมดแล้วว่า ก่อนหน้านี้คุณมาดูไลฟ์ล่าสุดหลังจากนี้นะครับหลังจากคลิปนี้ออกไปคุณมาดูไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับผมลองไปตีให้ดูแล้วว่าระหว่างมี Bloodseeker กับไม่มีมันต่างกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่ามีกับไม่มีมันต่างกันแค่ไหนเวลาคุณใช้กาต้าธนาทอสเนี่ยมันดูดไม่ทันจริงๆนะครับผมใครบอกว่าแม่งดูดทันดูดทันมึงมาเนี่ยมึงมาแหกตาดูเลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวตอนท้ายผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งเรามาดูก่อนนะครับตอนที่ผมใช้บัตรเทียคุณลองดูบรรยากาศนะครับนี่ นะครับผมก็จะกอให้หน่อยแล้วกัน ให้มันเร็วๆหน่อยนะครับผมปึ๊บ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  เห็นไหม ไปนะครับ เห็นไหมครับคือเรากล้าบวกกว่าเดิมแน่นอนนะครับสมมติว่าเนี่ยผมใช้2คือผมใช้แบบ2แมงแดงเนี่ยผมรู้แล้วผมเข้าใจมันแล้วว่า ขนาดไหนที่ผมจะไหวขนาดไหนที่ผมจะไม่ไหวนะครับผมดังนั้นมันการเล่นอ่ะมันจะไม่เหมือนกันสมมุติว่าถ้าผมใช้บัตรเทีย2แมงแดงหรือคิดชา2แมงแดงมีค่าเท่ากันนะครับคิดชาอาจจะเบากว่าบัตรเทียนิดนึงนะครับถ้าณตอนนี้นะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมจะสรุปให้แล้วกันว่าตอนนี้คุณควรจะซื้อกาต้าอะไรมาใช้ดีนะครับหรือไม่ใช้ดีนะครับเราเอาตรงนี้ก่อนตอนนี้ใช้บัตรเทีย2แมงแดงอยู่นะครับซึ่งใส่ตะเกียงด้วยและผมอะเลเวล119นะครับเลือดผมอะอยู่แค่17,000เอง 17,000 18,000ประมาณนี้ราวๆตรงนี้นะครับไม่ได้ห่างไปไหนมากมายแล้วเดี๋ยวอ้าวหลุดซะงั้นเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาภาษามั่วๆซั่วๆเข้ามาใหม่นะครับเราลองตีให้ดูนะครับลองให้ตีให้ดู1 buff เลยครับจะได้แบบเห็นชัดๆนะครับผมว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่ปกติที่เวลาเขา test กันเขาไม่ได้มา test แบบนี้นะครับคือจริงๆมึงต้อง test จริงๆครับที่ใช้จริงๆไม่ใช่ว่าเอากาต้ามาแล้วมากด EDP นะครับกด EDP เนี่ยผมพูดจริงๆถ้าจะเอาแบบว่าเจ๋งๆมึงไม่ต้องใส่ธนาทอสก็ได้ครับมึงใส่กาต้าแจกกาต้า100ก็แรงครับผมทั้งแรงทั้งดูดทันอ่ะผมบอกเลยเพราะว่า EDP เนี่ยเวลามันดูดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วแม่งยิ่งตีแรงมึงโหมึงดูดกระจุยกระจายเลยครับผม กด EDP มันทันอยู่แล้วยิ่งถ้ามึงไปเลือดเยอะๆนะครับยิ่งไม่ต้องกลัวตายเลยครับผม เนี่ยลองดูเลยครับเดี๋ยวมันจะมีตอนที่ผมบวกแบบเป็นโขงโขลงเลยนะครับแต่นี่ปกติที่เวลาบวกก็บวกเยอะอยู่แล้วนะครับบวกทีนึงเยอะครับผม เอ๊ะดูนะเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยผมยังบวกได้เลยผมกล้าบวกนะครับผมที่เลือดเราลดเนี่ยเอาจริงๆมันเลือดมันลดเป็นเพราะว่าไอ้นี่ครับไอ้ตัวปืนครับไอ้ตัวปืนนี่มันตัวแผงฤทธิ์เลยครับต้องระวังให้ดีนะครับเห็นนะ ขนาดโขลงเมื่อกี้ยังไหวนะครับนี่คือบัตรเทียนะ ต้องดูให้ชัดเจนนะครับและเข้าใจแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะบอกให้ว่าทำไมนะครับมันยังไม่ควรจะเปลี่ยนหรือคำถามที่ถามยอดฮิตมากเลยว่าโอ้ยพี่สรุปแล้วอันไหนมันดีที่สุดนะครับมันตอบไม่ได้ครับคำว่าอันไหนดีที่สุดนะครับผมบอกในไลฟ์เสมอนะครับคือของต่างๆอ่ะมันมี2ด้านเสมอมันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับผม ดีไปเรื่อยๆครับผมอ่ะบัฟหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับเวลามาฟาร์มที่หุ่นเนี่ยนะครับอย่าลืมเคลือบพิษด้วยนะครับเคลือบพิษธรรมดานะครับผม Enchant อ่ะ skill นี้ผมบอกให้ก็ได้ อันนี้ครับผม Enchant Potion นะครับผมหรือจะอ่านว่า Enchant Potion ก็ได้แล้วแต่นะครับผมโอเคก็จบไปนะครับอันเมื่อกี้เนี่ย คือบัตรเทียนะครับผม พอบัตรเทียเสร็จปุ๊บ ทีนี้คุณมาลองดูนะครับอันที่2อันนี้คือกาต้าธนาทอสเลเวลมากกว่าด้วยนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน120พอมัน120แล้วเนี่ย มันก็จะใส่ธนาทอสได้นะครับลองดูนะครับว่าธนาทอสเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมใช้กาต้าเนี้ยผมยังไม่กล้านะครับ ยังไม่กล้าบวกแบบเป็นโขงใหญ่ๆมากเพราะว่าบอกเลยว่ามีเสียวนะครับผมเนี่ยขนาดว่าเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ มันยังยิง damage เนี่ยยังพรุนเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมติด stun ด้วยเห็นป่ะพอติด stun แล้วก็ต้องระวังแต่ว่าผมอัพ stun ไว้แล้วนะครับอัพวิทไว้ประมาณ30นิดๆนะครับดังนั้นมันเอาอยู่เห็นป่ะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นี้เทียบได้เลยกับการตอนที่เราแบบว่าว้าไปอยู่ตรงกลางของตอนที่เราใช้บัตรเทียเห็นป่ะ เรายังเอาไม่อยู่เลยผมต้องวิ่งหนีอ่ะ ไปครับ ตีไปเรื่อยคุณลองดูคุณลองสังเกตเลยการฟื้นคืนของเลือดมันอ่ะมันไม่เหมือนกับเวลาเราใช้2แมงแดงครับ เราพูดแบบด้วยเหตุผลจริงๆปกติคุณดูคุณพยายามอย่าถามคนอื่นคุณพยายามดูผมเนี่ยทำให้ดูเลยนะครับมันไม่ได้ว่าแค่พูดให้ดูอย่างเดียวนะครับ มึงทำให้ดูนะครับดังนั้นคุณต้องดูด้วยคุณต้องใช้ลูกตาคุณดูเองด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไง เห็นว่าการฟื้นคืนของมัน มันไม่ cover แล้วมันก็ไม่เฟี้ยวเท่า2แมงแดง นะครับในกรณีนี้คุณต้องแยกกันก่อนด้วยนะระหว่างคนที่มีเซต80นะครับเซต Shadow 80 กับไม่มีเนี่ยทำแบบในนี้ไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเซต Shadow 80 เนี่ย บอกเลยว่า ที่หน้าสันตโลอ่ะอันดับแรกมาดูก่อนหลายๆคนไม่เข้าใจคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาให้ดูจะต้องเป็นคนที่มีเซต80 เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าพวกเซต80 ที่มันแจกมาเนี่ยมันเป็นของดีมากๆนะครับผมที่ขนาดผมมาจะ175นะผมยังมาเล่นตัวใหม่เลยเพื่อเล่นตัวนี้นะครับเพราะว่าเพื่อมาเอาไอ้คอร์สนี้แหละครับผม บอกเลยว่ามันเข้มข้นมากๆนะครับสำหรับคอร์สนี้ ดังนั้น คลิปนี้เอาไว้ให้คนที่มีคอร์ส80 เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณต้องไปใส่จู3แมงแดงครับผมจู3แมงแดงเท่านั้นที่จะตอบโจทย์คุณนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันครับ ผมสรุปให้นะครับง่ายๆเลยกาต้าธนาทอสเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเลเวล120เนี่ยแล้วคุณจะซื้อมาใช้เนี่ยผมบอกเลยว่ายังไม่ควรเอามาใช้นะครับเพราะว่า มันเวลาเราไปใช้งานจริงอ่ะเราจะเหนื่อยยังไงหนึ่งคือมอนเราเห็นแล้วเราไม่กล้าบวกการเข้าไปบวกเราก็ต้องแบบ มันต้องใช้จิตวิญญาณในการเล่นจอเนี้ยนะครับคือการเล่นตัวเนี้ยมันต้องเพ่งมากกว่าเดิมปกติจากปกติเราดูซีรีส์ไปแล้วเราเล่นไปเราต้องกลายเป็นแบบว่ามา cover ที่ตัว เกมตัวนี้อย่างเดียวทำให้เราแบบว่าดูซีรีส์ไปด้วยไม่ได้เล่นไปด้วยไม่ได้ทำอย่างอื่นไปด้วยไม่ได้นะครับดังนั้นน่ะมันเป็นข้อเสียตรงนี้และเมื่อคุณถอดคิชช่าออกหรือว่าบัตเทียออกคุณอย่าลืมว่าฮิตจะต้องหายไปเป็น10นะครับเพราะว่ากาต้าเนี่ยมันมีออฟ FS อยู่นะครับในกาต้าพวกบัตเทียแต่ธานาไม่มีนะครับผมเนี่ยกาต้าธานอสไม่มีนะครับ เนี่ยเท่ากับว่าฮิตกับ Attack ของคุณหายไปอีกสมมติว่า Attack คุณถ้าเป็น FS4 แล้วกันมันจะได้Attack ประมาณ21ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เอาตีเป็น20แล้วกัน20 20ก็คือ40ละ40 Attack กับ10 ฮิตนะครับมันจะหายไปแต่ความแรงเอาจริงๆยังไงก็สู้ธานอสไม่ได้นะครับเพราะว่ากาต้าธานอสเนี่ยมันแรงกว่า โอเคนะครับถ้าพูดถึงความแรงแต่ถ้า ความน่าใช้อ่ะ เอาจริงๆ คุณควรจะใช้ 1 จู3แมงแดง2บัตเทีย2แมงแดง3คิดช่า2แมงแดงไปก่อน ถ้าเป็นความรู้สึกของผมคุณควรจะเปลี่ยนตอนที่ประมาณสัก135และบัตเทียเนี่ย ไม่ใช่และไอกาต้าธนาทอสเนี่ยคุณไม่ควรรีบเปลี่ยนเพราะยิ่งนานวันนานวันไปมันจะยิ่งราคาถูกลงเรื่อยๆถูกลงเรื่อยๆถูกลงเรื่อยๆดังนั้นให้คุณรอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อเพราะว่ามันได้จากในดันนะครับมันเป็นกาต้าที่ออกมาทุกวันนะครับมันได้มาทุกวันมันลงมันถูกแน่ที่มันถูกไม่ใช่ว่ามันกากหรือมันไม่ดี นะครับแต่มันถูกเพราะว่ามันหาได้จากในดันตลอดทุกวันนะครับผมทุกๆวันจะมีคนเอาออกมาลงขายเอาออกมาตีขายนะครับดังนั้นก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมนี่แหละมันก็คือข้อดีข้อเสียของกาต้าตัวนี้นะครับผมและก็อย่างที่ผมบอกว่าเซตตัวนี้สำคัญจริงๆมันทั้งให้ AHPD ทั้งคีแรงทั้งลด delay การใช้ skill ก่อน skill หลัง skill ทุกอย่างนะครับสำหรับคอร์สตัวนี้มันดีมากนะครับซึ่งใครที่พลาดเล่นช่วงนั้นไปแล้วก็ ไม่รู้จะ บอกยังไงดี ก็รอกิจกรรมรอบใหม่แล้วกันครับผม โอเค ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH ครับ บ๊ายบาย